วันนี้ศาลอาญาพิพากษาจำคุกนายการุณโหสกุล สสพรรคเพื่อไทยเป็นเวลาหนึ่งปี ปรับเงินจำนวน สี่หมื่น บาทนะครับ โดยโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี จากคดีทำร้ายร่างกาย โดยการใช้เท้าถีบท้องน้อยของนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อย่างแรง เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโดยนายการุณนั้นให้สัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และรายการสยามเช้านี้ทางททบ ห้า โดยใช้ถ้อยคำหยาบคาย ทำให้นายสมเกียรติในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขณะนั้น และเป็นอาจารย์ ซึ่งเป็นที่รู้จักนับถือของคนในสังคมต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้ได้รับความเสียหายศาลพิเคราะห์แล้วเห็นนะครับว่าจำเลยสมควรกล่าวถ้อยคำต่างๆตามความรู้สึกที่ดีของบุคคลทั่วไป ไม่ใช่แกล้งเสียดสียั่วยุ มุ่งหมายให้เกิดความโกรธ หรือว่าใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย ซึ่งไม่ได้ติชมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ดังที่จำเลยต่อสู้คดี ไม่มีน้ำหนักหักล้าง พยานหลักฐานของโจทก์ คือนายสมเกียรติได้ จึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมรวมสองกระทง ให้จำคุกกระทงละ หก เดือน รวม สิบสอง เดือนนะครับแล้วก็ปรับกระทงละ สองหมื่น บาท รวม สี่หมื่น บาทครับ แต่ที่ผ่านมานั้นไม่ปรากฏว่านายการุณนั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อน และเมื่อคำนึงถึงอาชีพแล้วก็สภาพความผิดแล้วนะครับ มีเหตุอันควรให้ปราณีโทษจำคุกให้รอลงอาญา สอง ปี นอกจากนี้ยังให้นายการุณโฆษณาคำพิพากษาโดยย่อ ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ไทยรัฐและมติชน มติชนเป็นเวลา สาม วัน โดยให้นายการุณนั้นเป็นผู้ชำระค่าโฆษณาด้วยครับ